ตอนที่ 10 หนีความจริง หนึ่งสัปดาห์เต็มที่แอเรียลไม่ได้เจอฟ้าลดา พ่อให้ไปพักผ่อนที่สิงคโปร์ ลูกมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีครับ ผมก็แค่แปลกใจที่ไม่เห็นพี่ฟ้า แอเรียลไม่กล้าถามมากเพราะมีชนักติดหลัง ก็แค่กระวนกระวายนิดหน่อย ไม่ได้คิดว่าเธอจะถูกทำร้าย ไม่ได้ห่วงหาอาวรณ์มากมาย พ่อมีของขวัญจะให้ อินล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบกุญแจให้แอเรียล กุญแจอะไรครับ คอนโดอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไปมหาวิทยาลัยสะดวก เผื่อลูกอยากจะพาใครไปพักบ้างเป็นบางวัน โตแล้วพ่อไม่ว่า แอเรียลเข้าใจความหมาย วัยเขาถ้าจะพาแฟนสาวไปค้างก็ไม่ผิด 2 อาทิตย์ก่อนมีนาตกลงคบกับเขาแล้ว แต่เรื่องวุ่นๆของฟ้าลดาทำให้ยังไม่มีเวลาดูแลคนรัก แบบนี้ถือโอกาสพาไปเที่ยวต่างจังหวัด ค้างสัก2 คืนก่อนมหาวิทยาลัยเปิดเทอม แล้วค่อยพาไปคอนโด พ่อขออย่างเดียว อย่าลืมป้องกัน ผู้หญิงสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้ ลูกชายของพ่อมีทั้งรถทั้งคอนโด ปล่อยท้องหวังจับขึ้นมาจะยุ่งยาก คำพูดของพ่อดึงเขาออกจากภวังค์ความคิด ครับคุณพ่อ แล้วพ่อจะเพิ่มเงินเดือนให้อีก ขอบคุณครับ อินตบบ่าลูกชายสองทีแล้วกลับขึ้นห้องนอน ลุกขึ้น อินเข้ามาในห้องเล็กอับแสง มองฟ้าลดาที่นอนตะแคงหันหลังให้ รอยช้ำจ้ำเป็นแถบจากเข็มขัดเริ่มจางลงแล้ว เขารู้ว่าเธอไม่ได้หลับ ผมบอกให้ลุกขึ้นมา ฟ้าลดาไม่ตกใจกับเสียงตะคอก ยอมลุกขึ้นตามคำสั่ง แผลหายแล้วไปหาหมอ จะได้รู้ว่าต้องฝากครรภ์ต่อหรือทำแท้ง วาจาร้ายกาจทำเธอหลุดสะอื้น ถ้าต้องเสียลูกจะไม่ขอมีชีวิตอยู่ <coughs> มีเสียงไอเมื่อศีรษะเล็กเป็นอิสระ เหมือนเพิ่งหลุดพ้นจากความตายได้สูดลมหายใจอีกครั้ง ฟ้าลดาร้องไห้ตัวโยน ฆ่าฉัน คุณอินฆ่าฉัน ฉันเกลียดคุณ ถ้าต้องทนอยู่กับคุณ ฉันยอมตาย ได้ตายสมใจแน่ อย่างเธอต้องตายทั้งเป็น เขาผลักศีรษะเล็กจนเธอหงายหลัง ล้มตัวนอนร้องไห้ปานจะขาดใจ กลับเข้าห้องนอน รื้อค้นข้าวของในกระเป๋า หยิบบัตรเครดิตและบัตรกดเงินทิ้งลงถัง จุดไฟเผาทั้งหมดไปพร้อมกัน แอเรียลขับรถสปอร์ตคันใหม่ไปหามีนา แต่ยังไปไม่ถึงบ้าน สวนกันระหว่างทางเสียก่อน คุ้นหน้าว่าคนขับรถชื่อพอร์ชเป็นเดือนของอีกคณะ โด่งดังมากในหมู่สาวๆ เขารีบขับรถตาม ลางสังหรณ์บอกว่าทั้งคู่อาจไม่ใช่แค่เพื่อนกัน แอเรียลใจสลายเมื่อเห็นรถคันหน้าเลี้ยวเข้าโรงแรมม่านรูด ชาไปทั้งตัว ไร้ความรู้สึก ไม่รู้ว่าผิดอะไรจึงถูกหักหลัง กว่าจะรวบรวมความกล้าลงจากรถ แล้วแอบตามเข้าไปใช้เวลาร่วม20 นาที เขาแหวกผ้าม่านดูทีละห้องจนเจอ ต้องเดินเข้าไปช้าๆ คอยควบคุมไม่ให้ขาสั่น เอียงหูแนบประตู แค้นใจเผลอกำหมัดทุบประตู มึงมาเคาะห้องกูทำไม ชายหนุ่มร่างกายกำยำเปิดประตูออกมาด้วยความหัวเสีย ยังไม่ทันมองหน้าคนเคาะก็ถูกต่อยจนหน้าหงาย ว้าย แอเรียล มาได้ยังไง ตามมาดูคุณสวมเขาให้ผมไง สภาพมีนาเปลือยเปล่า รีบดึงผ้าห่มขึ้นบังร่างกาย คนล้ม รีบลุกยืน ผู้ชายสองคนอัดกันนัวไม่ยั้ง ปากแตก หน้าแหกกันคนละหลายแผล ต่างหมดแรงต้องหยุดพัก ทำไมถึงหักหลังผม แอเรียลตะคอกผสมความหอบเหนื่อย คุณไม่เคยสนใจมีนาเลย ขอเป็นแฟนแต่ไม่เคยมีเวลาให้ มีนาอุตส่าห์ให้โอกาสคุณก่อน แต่คุณไม่เห็นค่า พอร์ชมาทีหลังแต่เขาใส่ใจมีนามากกว่าคุณ ผมพาคุณกินข้าวดูหนัง ไม่ใส่ใจตรงไหน ตั้งแต่ตกลงคบกัน มีนาได้เจอคุณแค่อาทิตย์ละ2 ครั้ง ชวนไปเที่ยวค้างคืนต่างจังหวัดคุณก็ปฏิเสธ คุณไม่ต้องการเองก็อย่ามาโทษว่ามีนาหักหลัง เราเลิกกันค่ะ มีนาเลือกพอร์ช เธออับอายที่ต้องเปิดเผยความต้องการ แต่เรื่องมาถึงจุดนี้แล้ว ขอเลือกคนที่รักเธอมากกว่า พอร์ชรวยไม่เท่าแอเรียล แต่เรื่องอื่นถือว่าไม่น้อยหน้า แอเรียลได้แต่ยืนตะลึง ได้ยินแล้วก็ไสหัวไปดิวะ มายืนเซ่ออยู่ได้ มึงก็แค่แฟน แต่กูน่ะผัว พอสผลักไหล่ แอเรียลหน้าชาตัวชา เดินเซออกมาจากห้อง ขับรถไป ร้องไห้ไปด้วย ไม่เคยผิดหวังเสียใจขนาดนี้ เขาอยากระบายกับใครสักคนจึงกดหาพุธ เฮ้ย เป็นไรวะ อยู่ๆก็โทรมาหัวเราะใส่กู นี่มึงจะไม่เล่นสักแป๊บได้มั้ยวะ มีนานอกใจกู กูว่าแล้ว อย่าบอกนะว่ามึงรู้ เปล่า กูแค่เคยเห็นไอ้พอสมันมาก็ลอกก็ติกตั้งแต่ตอนที่มึงจีบมีนาแล้ว ถึงบอกให้มึงรีบไง อ้าว แล้วไม่เสือกพูดวะ อมพนำไว้เพื่อ ก็กูเห็นมีนาเฉยๆ ดูไม่กระดีกระด้าเหมือนตอนมึงจีบ แล้วนี่ไปทำอีท่าไหนถึงเสียเหลี่ยมมัน เขาบอกว่ากูไม่ใส่ใจ ชวนไปเที่ยวค้างคืนก็ไม่ไป นั่นไง มึงอะช้า รีบรวบหัวรวบหางก็จบแล้ว มึงไม่เอาเขา เขาก็เลยคิดว่ามึงไม่รัก กูก็อยากเอา แต่มาติดปัญหาที่บ้าน กูเครียดเลยไม่มีอารมณ์จะไปไหน ทำไมวะ รักกันก่อนเอาทีหลังไม่ได้หรือไง ผู้หญิงต้องการความมั่นคง มึงทั้งหล่อทั้งรวย เขาก็สวยและรวย คบกันนานไม่โดนสักที มันก็ต้องมีแปลกใจเสียเซลล์กันบ้างเปล่าวะ 2 อาทิตย์เนี่ยนะนาน 3 วันกำลังดี เชื่อกู ความรักต้องขับเคลื่อนด้วยแรงกระแทก ห่าเอ้ย ใครจะไปหมกมุ่นเหมือนมึงวะ ไม่ได้เรียกหมกมุ่น ผมแค่เป็นคนชอบลุ้น ไว้คุณแอเรียลติดใจเมื่อไหร่จะเข้าใจผม เออ ว่าแต่มึงมีปัญหาอะไรที่บ้านวะ เรื่องแม่เลี้ยงมึงเหรอ อืม พี่ฟ้าท้องว่ะ กูโคตรเครียดเลย เขาบอกหรือเปล่าว่าท้องกับใคร ถ้าบอกกูจะเครียดจนมีนาหนีไปมีชู้แบบนี้เหรอ พี่ฟ้าบอกให้กูใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น พูดเหมือนท้องกับมึงเลยว่ะ ก็เออดิวะ กูกำลังคิดว่าจะย้ายออก แล้วอยู่ๆพ่อก็ดันซื้อคอนโดให้ เฮ้ย อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นวะ พ่อบอกเผื่อกูอยากพาใครมาค้าง กำชับให้กูใส่ถุงยางด้วยกลัวโดนผู้หญิงจับ โห พ่อมึงนี่พ่อในฝันของเด็กผู้ชายทั้งโลกเลยว่ะ กูว่าจะย้ายออกวันนี้เลย ไม่อยากรับรู้เรื่องพี่ฟ้าแล้ว ถ้าเกิดเด็กนั่นเป็นลูกของมึงจะทำไงวะ ช่างแม่งก่อน ถ้าใช่ค่อยคิดอีกที ว่าแต่มึงจะกลับวันไหน คิดถึงกูอะดิ ฮะ พรุ่งนี้กูกลับเลยก็ได้ เดี๋ยวบอกแม่ก่อนว่าต้องรีบกลับไปรักษาแผลใจให้มึง มึงจะรีบมาแรดก่อนเมย์กลับมาก็บอกเหอะ แหม ทีงี้ล่ะฉลาด โดนแย่งแฟนเขาหน่อย หายควายเลยนะมึง หลังวางสายแอเรียลรีบขับรถไปคอนโดตามแผนที่ที่พ่อส่งอีเมลให้ ไปถึงก็ต้องตกใจในความหรูหรา แอบคิดถ้าหากพ่อรู้เรื่องของเขากับฟ้าลดา พ่อจะยังใจดีอีกไหม นับตั้งแต่ย้ายออก แอเรียลเลิกสนใจฟ้าลดา ไม่ถามถึง ไม่กลับบ้าน อินไม่ห้าม แค่สั่งให้เข้าไปเรียนรู้งานที่บริษัทเป็นครั้งคราวเท่านั้น ทุกครั้งที่ชวนลูกชายกลับไปนอนบ้านมักถูกปฏิเสธ โดยแอเรียลให้เหตุผลว่าอยากอ่านหนังสือเรียน และด้วยคะแนนสอบอยู่ในเกณฑ์ดีมาก อินจึงให้อิสระกับลูกชายแบบ 100% 8 เดือนต่อมา ฟ้าลดาหมดอาลัยตายอยาก ได้แต่นั่งมองหน้าเด็กทารกวัย1 เดือน หลับปุ๋ยอยู่บนเบาะด้วยความสับสน 2 เดือนก่อนเธอทะเลาะกับอินรุนแรง จึงเผลอหลุดปากพูดเรื่องที่เขาฆ่าพ่อกับคนรัก แต่ความจริงจากปากของอินบวกกับหลักฐานแน่นหนาทำให้ตาสว่าง ว่าแท้จริงแล้วเธอถูกกายหลอก ภาพบรรยากาศงานศพกายมีผู้หญิงสาวสวยกับเด็กน้อยวัยขวบเศษอยู่ในงานตลอดเวลา เพราะโง่แบบนี้ถึงได้ถูกมันหลอก เอาไปดูซะ จะได้หายโง่ นั่นเมียกับลูกมัน พอมันหลุดจากคุณก็ไปเสวยสุขอยู่กับลูกเจ้าพ่อทางเหนือ แต่ดันมักมากเอาไม่เลือก แถมยังชั่วขโมยเงินพ่อตาไปเข้าบ่อนจนได้เจอกับพ่อคุณ พอหนี้ท่วมหัวก็พากันหนีข้ามชายแดนไปเล่นอีกฝั่ง เงินหมดถึงได้กลับ เงินของผมที่คุณเอาไปให้มันผลาญไง แล้วรู้ไว้ซะที่พวกมันตายไม่ใช่ฝีมือผม ผมไม่มีทางเอาอนาคตไปแลกกับพวกเดนมนุษย์ แต่ถ้าจะบอกว่ามันตายเพราะผมก็ไม่เถียง ถ้ามันไม่มักมากเสียเวลาพาคุณเข้าโรงแรมก็คงไม่ถูกกระทืบจนวิ่งหนีเจ้าหนี้ไม่ทัน เป็นไงล่ะ พยานรักที่มันฝากไว้ ซาบซึ้งดีไหม อ้อ แต่ไม่ต้องห่วง ผีพ่อคุณน่ะ ผมฝากวัดแถวนั้นเอาใส่โลงให้แล้ว นี่ใช่ไหมที่อินบอกว่าจะให้เธอตายทั้งเป็น โดยยอมให้คลอดลูก มองหน้าเด็กคนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเพราะความโง่ของตัวเอง กายเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ได้รักเธอหรืออาจไม่เคยรักด้วยซ้ำ ก็แค่รักซาบซึ้งในวัยเด็กที่ทิ้งรอยแผลเป็นไว้จนวันตาย นั่งซังกะตายคิดถึงหน้าพ่อมันเหรอ คนนั่งเหม่อสะดุ้งเฮือกเพราะเสียงเข้มจากทางด้านหลัง ลุกขึ้น อินใช้แรงกระชากแขนเล็ก ไม่เบื่อบ้างหรือไง เธอรู้ว่าเขาต้องการอะไร ผมต้องใช้งานคุณให้คุ้มสิ ทั้งค่ายา ค่าคลอด ยังไม่นับรวมหนี้เก่า แล้วไหนจะค่ากินค่าอยู่ของมันอีก จะไปด้วยกันดีๆ หรืออยากโดนตรงนี้ เผื่อว่ามันจะตื่นมาดู อินส่งสายตาไปที่ทารกน้อย คนไร้หนทางอย่างเธอทำได้แค่สะบัดแขนออกแล้วเดินนำไปที่ห้องนอนใหญ่ งานของเธอในบ้านหลังนี้มีเพียงแค่นี้จริงๆ ตอนที่ 11 ชีวิตเสเพล พี่ขา ให้หนูเข้าไปเถอะนะ นะ ยังไม่ถึง18เข้าไม่ได้ ต้องนั่งโต๊ะข้างนอก ถ้าจะเข้าก็ให้เข้าได้แค่คนเดียว โธ่ พี่ขา ถ้าให้เพื่อนหนูเข้าคนเดียวแล้วจะสนุกยังไงล่ะ อีกแค่2วันเอง หลังเที่ยงคืนพรุ่งนี้หนูก็18แล้วหยวนหยวนน่ะ นะพี่กาดสุดหล่อ งั้นเที่ยงคืนพรุ่งนี้ค่อยมา ให้ไม่ได้ เดี๋ยวพี่โดนนายด่า เจ้าของร้านเข้มมาก มีอะไรวะ การ์ดประจำร้านอีกคนเพิ่งเดินกลับจากห้องน้ำ เห็นเพื่อนร่วมอาชีพตกลงกับลูกค้าสาวสวยไม่ได้จึงเข้ามาจัดการ อายุไม่ถึง แต่จะขอเข้าข้างใน ไหนเอาบัตรมาดูหน่อย เขายื่นมือไปรับบัตรประชาชนจากเพื่อน หนูแค่อยากเข้าไปฟังเพลง ให้หนูเข้าเถอะนะ สาวสวยยังตื้อ พอเถอะหวาน นิ้งว่านั่งโต๊ะข้างนอกก็ได้ยินเหมือนกัน นิ้งกระซิบไม่อยากให้เป็นเรื่องหน้าตาของกาดแต่ละคนดุมากในสายตาเธอ เฮอน่า เดี๋ยวหวานจัดการเอง พี่กาดสุดหล่อให้หนูเข้าไปนะคะ จะนั่งฟังเพลงเฉยๆ ไม่ดื้อไม่ซน น้ำหวานกระพริบตาปริบออดอ้อนสุดฤทธิ์ เออ ให้เข้าก็ได้ เห็นว่าเหลือแค่2วันนะ ถ้ามากกว่านี้พี่ไม่ให้จริงๆด้วย ขอบคุณนะคะคุณพี่สุดหล่อ น้ำหวานได้ที รีบจูงมือนิ้งวิ่งเข้าไปในร้าน เลือกที่นั่งมุมดีเห็นเวทีชัดเจน ได้เหรอวะพี่ คุณแอเรียลรู้ด่าไตห่าเลย แค่2วันเองมึง ต้นเดือนเงินเดือนเพิ่งออกตำรวจยังไม่มาหรอก กาดอีกคนพยักหน้าเห็นด้วย จะว่าไปตั้งแต่ย้ายร้านมาที่นี่ ยังไม่เคยเห็นใครมาตรวจ สงสัยพ่อเจ้าของร้านจะเส้นใหญ่ตามคำล่ำลือ หวาย นิ้งดูสิ นักร้องโคตรหล่อเลย อืม ฝรั่งนี่ หน้าตาดีก็ไม่แปลก ว้า ร้องแค่เพลงเดียวลงแล้ว น้ำหวานบ่นด้วยความเสียดาย คนใหม่ก็ดีนะ ตี๋ๆขาวๆ หล่อด้วย สเปคหวานเลยป่ะ ใช่ น้ำหวานมองนักร้องหน้าตี๋ด้วยสายตาหยาดเยิ้ม นิ้งสั่งเหล้าเลย หวานเอาโซดานะ ได้ แล้วอย่างอื่นล่ะ ตามใจนิ้ง หวานกินได้หมด คนไม่ใส่ใจเรื่องกินนั่งมองผู้ชายบนเวทีตาเยิ้ม พี่แอเรียลขา ชายหนุ่มเพิ่งลงจากเวที เข้าไปสั่งงานหลังร้าน กำลังจะออกไปดูโต๊ะลูกค้าด้านหน้า ถูกลูกจ้างสาวเรียกด้วยน้ำเสียงยานคาง มีอะไร มิ้วขอเบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมคะ วันก่อนเพิ่งเบิกไปนี่ เบิกหมดแล้วสิ้นเดือนจะเอาอะไรกิน ไอ้พุฒไม่เลี้ยงแล้วหรือไง แอเรียลเลิกคิ้วสูงกับเสียงถอนหายใจของมิ้ว พี่พุฒน่าเบื่อออก พักหลังเขาไม่เรียกหา เธอรอจนแห้งแล้วแห้งอีก แต่ถ้าพี่แอเรียลสนใจจะเลี้ยงมิ้ว มิ้วก็ยินดี นิ้วเล็กเขี่ยไล้หน้าอกกว้าง พี่ไม่อยากมีปัญหากับเพื่อน แอเรียลยิ้มกริ่ม รู้ว่าไอ้เพื่อนสนิทคงเริ่มเบื่อ เพราะเจ้าหล่อนใช้เงินเก่ง ถมเท่าไหร่ไม่เคยเต็ม พี่พุฒไม่ว่าหรอกค่ะ อย่าคิดว่าเธอไม่รู้ พวกเขาชอบแบ่งกันกิน ลูกน้องเก่าแก่ในร้านเคยพูดกันสนุกปากว่า ทั้งคู่คือสุดยอดเสือร้าย ขอแค่รวยมีเงินให้ไถ เรื่องอื่นเธอไม่สน จะดีเหรอ คนถามทำท่าลังเล แต่สายตาลอกแลกจ้องมองร่องอกเต่งตูม เบียดแน่นในชุดจนน่าอึดอัด ดีสิคะ สายตาสองคู่สบประสาน นิ้วเรียวลากเรื่อยลงมาถึงเป้ากางเกง แต่พี่มีเวลาแค่10 นาที ไม่รู้จะทำถูกใจมิ้วรึเปล่า ต้องลองถึงจะรู้ค่ะ แอเรียลดึงกระเป๋าสตางค์จากด้านหลังกางเกงยีน ดึงซองสี่เหลี่ยมสีฟ้าคาบไว้ แล้วหยิบธนบัตรสีเทาสองใบออกมาถือ ฉีกยิ้มมุมปากทั้งที่ยังคาบซอง อีกมือยัดกระเป๋าสตางค์เก็บที่เดิม มิ้วใส่ให้ไหมคะ ไม่ต้อง ถือไอ้นี่ไว้แล้วหันหลังให้พี่ เดี๋ยวมิ้วเอาไปทิ้งให้ค่ะ ไม่ต้อง รีบไปทำงานอีกเดี๋ยวลูกค้าคงเยอะ เขาไล่มิ้วไป ก่อนจะเข้าห้องน้ำเอาขยะในมือไปทิ้ง ตั้งใจจะออกมาจัดการสาวน้อยอยากรู้อยากเห็น แต่ไม่ทันไอ้เพื่อนตัวร้ายเสียแล้ว แอเรียลมองพุธใช้ริมฝีปากจัดการสาวสวยให้อ่อนระทวยคาวงแขน สายตาคมหันมามองเอาเรื่อง เขาเลยฉีกยิ้มกว้างตอบ สาวในอ้อมแขนเพื่อนร้องตกใจ มึงมีอะไร พุธทำหน้าจริงจังใส่เอาตัวบดบังหญิงสาว ไวจริงนะ เขาแวะล้างมือไม่นานออกมาก็ไม่ทันแล้ว เออสิ กูรู้ว่ามึงจ้องอยู่ ยิ่งชอบแย่งของของกูอยู่ด้วย เอาน่า แบ่งเพื่อนบ้างเป็นไรไอ้พุธ ไอ้แอเรียล ที่เพิ่งเอาไปเมื่อกี้ไม่ใช่เพราะกูยกให้เหรอ โถ ไอ้หลงตัวเอง เพราะมิ้วเขาเบื่อมึงหรอก มึงมันไม่เอาไหน ของกูใหญ่กว่าเยอะ ไม่เชื่อให้น้องคนนั้นพิสูจน์ไหมล่ะ แอเรียลเอียงตัวมองหญิงสาวที่หลบมุดอยู่ด้านหลังเพื่อน คนนี้มึงห้ามยุ่ง คนสวย เมื่อกี้เห็นนะว่าแอบดู เปลี่ยนใจจากไอ้พุธเป็นพี่แทนไหม พวกพี่รู้จักกันนี่คะ เสียงใสๆถามไปที่พุธ ใช่ครับ พี่ชื่อแอเรียล เป็นเพื่อนสนิทกับไอ้พุธ เก่ง เด็ด ลีลาดี ไม่แพ้ที่มันทำให้น้องเมื่อกี้เลยนะ ทั้งสองทุ่มเถียงกันจนแอเรียลได้รู้ชื่อของหญิงสาวจึงเนียนถือโอกาส น้องนิ้งไปกับพี่นะคะ พุธทำท่าฟึดฟัด รีบจูงมือสาวน้อยพาเดินไปทางประตู แต่เธอคนนั้นกลับผละไปที่โต๊ะตัวหนึ่ง แล้วจูงมือผู้หญิงอีกคนออกไปด้วย หัวใจแอเรียลวูบไหวเล็กน้อยเมื่อเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้น แต่เก็บอาการทำเป็นยิ้มขำเพื่อนที่กำลังหัวเสียหันมาชี้นิ้วใส่ตน อ้าว กูก็นึกว่าวันนี้มึงจะค้างที่ห้องหญิง แอเรียลแซวพุธที่กลับเข้าร้านหลังออกไปได้ไม่นาน ยังก่อน กูไม่อยากวู่วามเดี๋ยวไก่ตื่น อะไรนะ ไม่อยากเชื่อ คนอย่างท่านพุธกลัวไก่ตื่น คนนี้สำคัญยังไงวะ ทุกทีเห็นรีบเอารีบชิ่ง ไม่รู้สิ เขาทำกูใจเต้นแรงดี ตั้งแต่เลิกกับเมย์ เขาไม่เคยคบใครเป็นเรื่องเป็นราวอีก เน้นความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด รีบกินรีบกลับมากกว่า ไปได้มาจากไหนวะ ไม่ต้องหลอกกูว่าเพิ่งเจอเมื่อกี้ กูไม่ได้กินหญ้า แอเรียลรีบดักคอเพราะเขาได้ยินที่ทั้งคู่คุยกันหมดแล้ว ลูกคนข้างบ้าน เด็กๆเคยอุ้มเล่น โตมาไม่คิดว่าจะสวย อ้อ เด็กๆอุ้มเล่น พอโตเป็นสาวก็เลยจะอุ้มจริงว่างั้น เออ ถ้าเข้ากันได้กูก็ว่าจะลองสานสัมพันธ์ดู อายุแม่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่ะ อยากมีเมียว่างั้น มึงลืมเมย์ได้แล้วเหรอ กูลืมไปตั้งนานแล้ว เมย์มีผัวเป็นตัวเป็นตน คิดถึงไปก็ไม่มีประโยชน์ ใครจะเหมือนมึง ป่านนี้ยังไม่ลืมสักที คนอย่างกูไม่เคยจำอะไร กูไม่เชื่อ ถ้ามึงไม่จำ ป่านนี้ยอมกลับบ้านแล้ว ไม่เป็นนักล่าราตรีอยู่แบบนี้หรอก กูก็แค่ยังใช้ชีวิตไม่คุ้ม ไปนอนดีกว่า คืนนี้มึงปิดร้านด้วยนะ กูง่วงแล้ว เอ้า ใช้กูง่ายๆงี้ แอเรียลไม่ตอบ หันหลังโบกมือแล้วเดินเข้าหลังร้าน กลับขึ้นห้องนอนชั้นบน เขาก็แค่กลบเกลื่อน เพราะไม่เคยลืมเรื่องในอดีตอย่างที่พุฒพูดจริงๆ กลับบ้านครั้งสุดท้ายคือวันเรียนจบปริญญาตรี ตอนนั้นตั้งใจจะอยู่เรียนรู้งานที่บริษัทของพ่อ แล้วค่อยไปเรียนต่อ แต่พอเข้าบ้าน พบว่าฟ้าลดาท้องแก่ใกล้คลอด ซึ่งท้องนี้เขามั่นใจว่าเป็นลูกของพ่อเป็นน้องของเขา ช่วงวุ่นวายกับการเรียนรู้งาน เขาบังเอิญเจอความลับในลิ้นชักโต๊ะทำงานของพ่อ เป็นใบเกิดของเด็กหญิงวัย2 ขวบ ช่องความเป็นบิดาว่างเปล่าไม่มีชื่อพ่อของเขา ทำให้มือสั่น เข่าอ่อน ต้องรีบไปถามตัวต้นเหตุซึ่งนั่งไกวเปลกล่อมเด็กอยู่ในห้อง ถามไปมากมาย แต่ได้กลับมาแค่คำตอบสั้นๆ ม่านไหมไม่ใช่ลูกของคุณอิน ไม่มีชื่อคุณอินอยู่ในนั้นก็ถูกต้องแล้ว ฟ้าลดาไกวเปลต่อ ไม่ยอมพูดอีกแม้แต่คำเดียว ไม่ว่าจะถามอะไร เธอก็ทำเป็นหูทวนลม จนเขาต้องยอมแพ้ คืนนั้น แอเรียลเปลี่ยนใจเดินทางไปเรียนต่อที่สิงคโปร์ทันที เพราะรับไม่ได้กับความผิดนี้ พ่อคงไม่รู้ว่าม่านไหมเป็นลูกใคร และเขาเองก็ไม่กล้าพอจะสารภาพ เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรกับสถานะอันแสนสับสน ในเมื่อพ่อรู้แล้วว่าฟ้าลดาไม่ซื่อสัตย์ แต่ยังยอมให้ตั้งท้องอีกครั้ง แสดงว่าพ่อรักเธอมากจนยอมให้อภัย เขาไม่อยากใช้ความจริงทำลายความรักของพ่อ จึงคิดยุติทุกอย่างด้วยการพาตัวเองออกมา หลังเรียนจบปริญญาโททางด้านบริหาร แอเรียลอยู่ทำงานในบริษัทคู่ค้าของพ่อที่สิงคโปร์ต่ออีก2 ปี หลังหมดสัญญาลงทุน เขาคิดหางานใหม่ แต่ถูกพ่อขู่ไว้ถ้าไม่ยอมกลับประเทศไทยจะตัดพ่อตัดลูก แถมยังบอกว่าตัวเองใกล้ตาย จะเป็นลูกทรพีไม่กลับมาเผาผีก็เอา แอเรียลจำใจกลับ แต่ไม่ยอมไปทำงานที่บริษัทและไม่ยอมเข้าบ้าน เลือกลงทุนเปิดร้านอาหารกับเพื่อน ใช้ชีวิตเสเพลตลอด3 ปี ที่จริงต้องบอกว่าเสเพลมากกว่าปกติถึงจะถูก เขาใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงตั้งแต่วันที่ถูกมีนาบอกเลิก สนุกกับการพาผู้หญิงมาค้างคืนที่คอนโด เปลี่ยนคู่ควงเดือนละคนก็ว่าได้ จนเพื่อนรักอย่างพุฒต้องยกธงยอมแพ้ให้กับเพลย์บอยคนใหม่ บทเรียนบวกประสบการณ์บอกให้แอเรียลรู้ว่า ผู้หญิงซื่อสัตย์รักนวลสงวนตัวไม่มีจริง พวกหล่อนต้องการเงินและเซ็กซ์เร่าร้อน อยู่ที่ว่าเขาจะเจอแบบไหน ระหว่างเปิดเผยความต้องการกับทำกระมิดกระเมี้ยนสงวนท่าที